การทำ leak test leakage test ก่อนอื่นเราจะต้องมาปรับลมฝั่งนี้ ให้ได้อยู่ประมาณ สี่ บาร์ แล้วเปิดวาล์วชุดนี้ leak test ทั้งหมดนี้ก็จะลมก็จะวิ่งเข้าสู่ตัว control valve ผ่านออกทางนี้ ทางออก เข้าชุด test leakage อันนี้ก็คือเป็นการ test bubble test อันเราอยากรู้ว่ารั่ว leak อัตราการ leak เท่าไหร่ เราก็มาดูที่ flow ลม อันนี้อยู่ที่อัตราการรั่วอยู่ประมาณ หกมิลลิลิตรต่อนาที อันนี้เป็นวิธีการ test leakage test